ใต้แป้นสตอรี่ เนื่องจากมีคนหนึ่งนะครับมาปรึกษาเรื่องแฟนตาซีบาสเกตบอลนะครับแฟนตาซีบาสเกตบอลคืออะไร มันเหมือนเกมฟุตบอลแฟนตาซี เราเป็นโค้ชเลือกผู้เล่นคนไหนก็ได้ draft กันนะครับ เล่นกัน สี่ห้า คนแล้วก็ผลัดกัน draft ผู้เล่นเข้าทีม ซึ่งเพื่อนมาปรึกษาว่าเราควรจะ draft ใครเข้าทีมดีนะครับ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วมันก็ดูสนุกดีว่าผู้เล่น top top ในเกมแฟนตาซีเนี่ยมีใครกันบ้าง เรามาดู สิบสอง อันดับแล้วก็เผื่อใครเล่นเกมแฟนตาซีอยู่ เอาข้อมูลชุดนี้ไปใช้ในทีมคุณได้เลยนะครับ อันดับที่ สิบสอง นะครับเขาบอกว่าควรจะ draft เทยังเข้าทีมนะครับ เทยังเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นผู้นำหลักของ Atlanta Hawks เป็นคนทำสกอร์หลัก เป็นคนทำคะแนนหลักทั้ง run เกมทั้ง assist เรียกว่าสถิติเกมรุกเนี่ยจะดีมาก แล้วปีนี้เนี่ยได้เดชอนเต้เมอร์เล่เข้ามาร่วมทัพ เขามองว่าเดชอนเต้เมอร์เล่เนี่ยจะแบ่งเบาภาระของเทยังทำให้เทยังเนี่ยได้เล่น off ball มากขึ้น ได้ยิงโล่งๆมากขึ้น สถิติของเทยังเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดเจ็ด rebound เก้าจุดเจ็ด assist field goal สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าเทยังเนี่ยถ้าได้ draft รอบสองนะอันดับที่ สิบสอง เนี่ยจัดเข้าเลยนะครับ มันเหมาะมากๆ คนต่อมานะครับนั่นคือเรบอนเจมส์นะครับเรบอนเจมส์ก็ตกมาอยู่ในอันดับที่ สิบสอง เช่นกันเรบอนแม้ว่าจะอายุมากแล้ว แต่เชื่อเหลือเกินว่าฤดูกาลนี้เขาจะต้องปั๊มแต้มอย่างมากเรบอนเจมส์นะครับหนึ่งในเป้าหมายของเขาเนี่ยนอกจากการคว้าแชมป์แล้วเนี่ยเขาก็ต้องการทำลายสถิติผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดตลอดกาลเขามองว่าศักยภาพของเลบอนยังสามารถจ่ายบอลได้ run เกมได้ทำแต้มได้ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเรบอนเจมส์ผลงานในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำ สามสิบจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย แปดจุดสอง rebound หกจุดสอง assist field goal นะครับยิงสูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ใครได้ draft อันดับ สิบสอง draft ได้นะครับ คนต่อมาในอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับนั่นคือคาร์ลแอนโทนีทาวคาร์ลแอนโทนีทาวเขามองว่ายังเป็นคนที่มี skill เกมรุกครบเครื่องเขาจะได้ลูดี้โกแบร์มาแบ่งเบาภาระเกมรับ จะทำให้สถิติเกมรับของเขาสูงขึ้นนิดนึง อาจจะได้เรียนรู้ trick เกมรับจากลูดี้โกแบร์ รวมถึงเกมรุกเขายังเป็นผู้นำหลักของทิมเบอร์วูฟยังเป็นคนยิงสามแต้มได้ post play ได้ดี และปีนี้ตัวสำรองไม่ค่อยดีนัก เขามองว่าคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ยอาจจะแบกทีมมากขึ้น ต้องทำแต้มสูงขึ้น ปีที่แล้วเนี่ยผลงานของคาร์ลแอนโทนีทาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดแปด rebound สามจุดหก assist field goal ยิงสูงถึง ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆ ฤดูกาลนี้อาจจะเป็นผู้นำทางด้านการเล่นเกมรุกนะครับ คนต่อมานะครับในอันดับที่ สิบ เนี่ยเขามองว่าควรจะ draft ลาเมโลบอลนะครับลาเมโลบอลเป็นผู้นำของชาร์ลอตฮอร์เน็ตอย่างแท้จริงนะครับยิ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่กำลังจะถึงเนี่ยไมล์บิดเจตคู่หูคนเก่งของเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องคดีทำร้ายร่างกายภรรยาของเขาอาจจะเสียไมล์บิดเจตออกไปจะทำให้ลาเมโลบอลเนี่ยจะต้องแบกทีมมากขึ้นทำแต้มมากขึ้นแล้วก็ run เกมมากขึ้น เขามองว่าสถิติการเล่นเกมรุกของลาเมโลบอลเนี่ยจะก้าวกระโดดนะครับในปีที่ผ่านมาลาเมโลบอลมีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดเจ็ด rebound เจ็ดจุดหก assist field goal สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนน สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าบทบาทเพิ่มสถิติพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับ คนต่อมานะครับในอันดับที่เก้าเนี่ยเขาบอกว่าให้ draft ไทริส แฮร์ริเบอร์ตันของอินเดียนาเพเซอร์เขามองว่าปีนี้แฮร์ริเบอร์ตันจะได้รับบทบาทหน้าที่มากขึ้น เพราะอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยได้ปล่อยมัลคอมบ็อกดอนออกไปให้บอสตันเซลติกเขามองว่าตรงนี้จะทำให้แฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยได้มีโอกาสเล่นเกมรุกมากขึ้นเขาเป็นคนที่มีศักยภาพอยู่ในตัวเองอยู่แล้วและก็เป็นคนที่มีการเล่นเกมรุกที่เฉียบคมเขามองว่าแฮร์ริเบอร์ตันเนี่ยเมื่อบทบาทมากขึ้นและตัวเขาเองเนี่ยพร้อมจะรับบทบาทนั้นอาจจะทำให้สถิติของเขาเนี่ยก้าวกระโดดก็เป็นได้ในช่วงที่อยู่กับอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยผลงานเขาอยู่ที่ สิบแปดจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดหนึ่ง assist สี่จุดสอง rebound สาม คะแนนยิง สองจุดสาม ครั้งต่อเกมและก็มี หนึ่งจุดแปด steal เขามองว่าปีนี้แฮร์รี่เบอร์ตันเนี่ยอาจจะดังเป็นพลุแตกก็เป็นได้นะครับคนต่อมาในอันดับที่แปดนะครับเขามองว่าเป็นเจมส์ฮาร์เดนนะครับเจมส์ฮาร์เดนตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลาเขาบาดเจ็บ hamstring ร่างกายไม่ได้อยู่ในร่างกายที่ดีมากนักแต่ว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนทั้งคุมน้ำหนักลดน้ำหนักฟิตเนสอย่างเร่งด่วนและก็หุ่นกลับมา firm อีกครั้งถ้าเจมส์ฮาร์เดนไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเขามีร่างกายที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่มากพรสวรรค์เขาสามารถทำ ยี่สิบ คะแนน สิบ แอสซิสต์ได้สบายๆเขามองว่าปีนี้เจมส์ฮาร์เดนถ้าไม่เจ็บกลับมา peak แน่นอนในปีที่ผ่านมาขณะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเขายังมีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบสอง คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ด rebound สิบจุดสาม แอสซิสต์เขามองว่าเจมส์ฮาร์เดนปีนี้จะต้อง peak แน่นอนนะครับอันดับที่เจ็ดนะครับเขาบอกว่าให้ draft เจสันเททัมเจสันเททัมอายุเพิ่ง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองเขายังมีการพัฒนาเกมรุกอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย แปด rebound สี่จุดสี่ assist field goal ยิงสูงถึง สี่สิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบห้า จุดสามเปอร์เซ็นต์ การเล่นของเจสันเททัมเนี่ยในเพย์ออฟที่ผ่านมาเขามีการสร้างเกมมากขึ้น แอสซิสต์มากขึ้น และเกมรุกเนี่ยอาจจะเฉียบคมมากขึ้น ตอนนี้บอสตันเซลติกเนี่ยเป็นทีมที่ตัวสำรองเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลา เจสันเททัมอาจจะต้องแบกบอสตันมากขึ้น และผลงานอาจจะเด่นชัดมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ อันดับที่ หก นะครับ เขาบอกว่าควรจะ draft stephencurry stephencurry นอกจากมีผลงานที่ดีต่อ Golden State Warriors แล้ว ถ้าในเกมแฟนตาซีเนี่ยการเล่นเกมรุกของเขายังเป็นอันดับต้นๆของลีกนะครับ stephencurry มีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสอง rebound หกจุดสาม assist field goal ยิงสูงถึง สี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขามองว่ามีเคอรี่อยู่ในทีมเนี่ยค่า Effective เนี่ยจะดีมากและมีผลเชิงบวกต่อทีม ควรจะเก็บไว้ในทีมนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ เขาบอกว่าถ้า draft ได้ต้องรีบ draft นั่นคือ lukaDoncic lukaDoncic เป็นคนที่ all around มาก เป็นคนที่มีประสิทธิภาพมาก ผลงานของเขาทั้งการทำคะแนนก็ทำได้อย่างง่ายดาย เขาสามารถเก็บแต้มระดับ สามสิบ คะแนนได้อย่างสบายๆ และก็สามารถ run เกมจ่ายแอสซิสต์ประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อเกม lukaDoncic เป็นผู้เล่นที่ควรมีไว้ในทีมนะครับ ผลงานของ lukaDoncic เนี่ยมีอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่ง rebound แปดจุดเจ็ด assist field goal ยิงสูงถึง สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ สี่ นะครับที่ควร draft เก็บไว้ในทีมเนี่ยนั่นคือยานิส อันเททูคัมโป ยานิส อันเททูคัมโปเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สามารถทำ ยี่สิบห้า คะแนน สิบ rebound ห้า assist หนึ่ง steal หนึ่งบล็อกได้อย่างสบายๆนะครับ ยานิสเป็นคนที่โดดเด่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ผลงานการทำคะแนนก็สบายๆ การ rebound ก็ทำได้ดี เกมรับก็ทำได้ดี เรียกว่ามีผลกระทบทั้งหมด รวมถึงการ shooting ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยานิสมีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหก rebound ห้าจุดแปด assist field goal แน่นอนมาก เขายิงสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงอยู่ ยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อันดับที่ สาม เนี่ยมาเหนือความคาดหมายนะครับ เขาบอกว่าควรจะ draft เควินดูแลนต์ เควินดูแลนต์ยังเป็นผู้นำหลักของบรุกลินเน็ต เควินดูแลนต์จะโกยแต้มในเกมรุกอย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ เขามองว่าเชื่อเถอะ ถ้าเลือกดูแลนต์เนี่ยเขาจะตอบโจทย์ด้านสถิติอย่างแน่นอน ดูแลนต์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำ ยี่สิบเก้าจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดสี่ rebound หกจุดสี่ assist field goal ยิงสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าศักยภาพของดูแลนต์เนี่ยยัง draft เข้าทีมได้นะครับ อันดับที่สองนะครับ คนที่ควร draft เนี่ย เขามองว่าเป็นโจเอล เอมบีดของฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ โจเอล เอมบีดปัญหาหลักที่คนไม่ค่อย draft กันเนี่ย เพราะเขามีอาการบาดเจ็บรบกวน พอเขาเล่นไปเจ็บไปเนี่ย สถิติในเกมแฟนตาซีมันไม่ค่อยขึ้น แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาลงเล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขาเล่นไปทั้งหมดถึง หกสิบแปด เกม และก็ผลงานในการเล่นเนี่ย โดดเด่นมาก เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นตัวเต็ง เอ็ม วี พี เลยก็ว่าได้ เขาเป็นคนที่เป็นเกมรุกวงในที่ยากจะเอาอยู่ post play ก็ทำได้ ระยะกลางก็ยิงแม่น สาม คะแนนก็ทำได้ดี การจ่ายบอล การ run เกม พักบอล เขาก็ทำได้ทุกมิติ ยิ่งเกมรับยิ่งโหดจัดเลยนะครับ โจเอล เอมบีดเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ สามสิบจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเจ็ด rebound สี่จุดสอง assist field goal ยิงสูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่น่า draft นะครับ ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยที่ต้องเก็บเลยนะครับ ที่คุณได้ draft หนึ่งต้องดึงเขาทันทีเนี่ย นั่นคือนิโคลาโจคิด นิโคลาโจคิดเนี่ยสถิติของเขาดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้ ค่าผลกระทบเชิงบวกเชิงลบเนี่ยเรียกว่าสะสมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติ เอ็น บี เอ นะครับ เขาเป็นคนที่จ่ายบอลก็ดี พักบอลก็ได้ post play ก็ได้ เกมรุกทำได้ทุกอย่าง และก็เป็นหัวใจสำคัญของเดนเวอร์นักเก็ตเขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สิบสามจุดแปด rebound เจ็ดจุดเก้า assist field goal ยิงชัวร์มาก ยิงสูงถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าใครได้ draft แรกต้องดึงโจคิดเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำ คอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ